อะไรคนจะต้องตายเราเนี่ย เออบอกพระพูดไหนอยากเป็นเปอร์เซ็นต์ไหม เอาตัวรับภาพก่อนนะ
หืม ทำตรงนี้ใหม่
ต้องยศเอานะ
นี่
อะไรบอกเอานะ แต่เปอร์เซ็นต์ตกแล้วตาย ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราที่พูดวันนี้ขอเข้าใจกันนะ ที่มาวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรมเราก็ฟังกันเยอะนะอยู่ส่วนพระที่ ตมาที่พูดวันนี้ก็มันเข้าหูทุกวันนะคนมาโตมาแล้วมาท้องพระทำไมไม่ต้องจับเงินจับทองพระทำไมต้องสร้างวัดใหญ่ๆโอ้ยไม่ไหวจะตอบแต่ละวันบอกโยมโยมเคยทำบุญมาไหมวะ เงียบไปถ้าไม่ทำโยมอย่าพูดมากแล้วจะต้องใจจะมาเนี่ยอยู่เนี่ยวัดเนี่ยมาควรแล้ว รอทุกวันเนี่ยเรื่องเขาพูดเนี่ย แล้วทำไมพระจริงๆต้องมีความหมายโยมว่าพระอะไรเนี่ย ต้องห้ามฉันนั่นนะทำไมพระต้องอยู่ต้นใหญ่ โยมลำบากก็โยมไม่อยู่โยมมาบวชจะบวชให้ พระเราต้องอยู่ใต้ต้นไม้เรียกฉันออกมาบวชที่ไงอยู่ตามต้นไทรเนี่ย ทุกวันเนี่ยเรียกทางเรียกเมียยังไม่มาเลยนะ ขึ้นมาถึงเวลาขึ้น เราก็ไม่ใช่พระหลานหันซ้ายขวาหาคนยิงให้ตายหายหมด เรียกบอกให้ฆ่าทุกวันเลยผมเอาหลวงพ่อทำไมไปเทศอย่างนั้นเขาต้องฆ่า มีศัตรูข้างหน้าต้องฆ่าให้หมดแต่วันนี้เราจะฆ่าโยมทั้งศาลา
ไปยัง
ฆ่าอะไร
ไป
โยมบอกวันนี้วันพระเป็นอะไรวะหลวงพ่อเมาหมดเลยหลวงพ่อบอกปุ๊บหลวงพ่อจะฆ่าอยู่ไงเนี่ยกลับไปเลยบอกคนนี้กูไม่รู้เกือบมาไม่ได้นะกลับไปพูดเลยนะเกือบไม่รอดวันวันที่นะเจ้าว่าหลวงพ่อจะฆ่าเอาสิ
พอคนไปหมดก็ไปหมดเลยเนาะ
นะโยมพูดแค่นี้พอเข้าใจยังพูดค้างไว้บอกเนี่ยมีบุญไม่ได้กลับมาถึงแกเนี่ยไม่งั้นนะตายเลยไม่เห็นหน้าผัวหน้าเมียแล้วเนี่ย
เอาแว่นพอไหม
วันนี้หลวงพ่อจะฆ่าหมดทั้งศาลาเลย
ทำใหม่หมดเลยนี่
ให้คนมาสงสัย พระอะไรจะฆ่าเนี่ยเกือบไปแล้วดีนะมาหาแกทันเนี่ยไม่งั้นตายไม่ได้เจอหน้าลูกหน้าผัวแล้วเนี่ย หลวงพ่อจะฆ่าเขามาตอนเที่ยงเนี่ย เพราะเรา สอนเทศพระเจ้าให้ฆ่าตัวเราให้ได้ ให้จำหลักไว้ ทางโลกเรียนกันแค่ไหนก็เรียนออก เรียนเข้าตัวไม่เรียนออกตัว ทางธรรมะให้เรียนให้สละละออกจากตัวให้ได้ เข้ามาดูตัวแล้วสละแต่ถ้าเป็นทางโลกโยมเขาเรียนเพื่อเอาตัวเองเขาไม่ได้เรียนเพื่อให้คนอื่นจริงเปล่า จริงไหม อยากเป็นด็อกเพราะอะไร เพราะเงินเดือนแพง ถ้าเป็นกรรมกรเงินเดือนสมมติยกตัวอย่าง10,000ถ้าเป็นด็อกเท่าไหร่ เป็นด็อกเท่าไหร่ หรือไม่เคยเป็น นี่แหละตัวอย่าง ใช่ไหม อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่เพราะฉันจะได้ดีกว่าคนอื่นเขามันเกิดความโกลาหลทุกวันนี้นี่เขาเรียกว่า เรียนไปเพื่อเอาตัวเองให้เหนือคนอื่นเขา อยากมียศมีตำแหน่งมีหน้าที่ก็ให้เหนือคนอื่นเขา แต่ถ้าหลักของพระพุทธเจ้าให้สละออกให้ได้จาคะพานเห็นไหม พานังปริจาขังที่โยมมาทุกวันเนี่ยมาเอาใจชนะตัวเองเนี่ยมาฆ่าตัวเองนะฆ่าตัวตายเนี่ยที่มาเนี่ย ไปไหนไปวัดไปทำอะไรไปฆ่าตัวตายพูดแค่นี้พอ ไม่ต้องไปพูดเยอะไปอธิบายโยมอธิบายอย่างนี้ได้ไหม ตอบนี้ไปไหนไปวัดไปทำลายใจนี้ชิบหายนะเขาเรียกชิบหายไม่ใช่ด่านะชิบหายแต่ว่าไม่ได้ดีอ๋อ สอนจริงสระอิบอใบไม้เรียกว่าชิบ ชิบหายในบาลีเรียกว่าไม่ได้ดีแต่ถ้าแบบคนที่ด่าเขาเรียกว่าชิบขอพึ่งชิบหายนี่คำหยาบอะไรอย่างถ้าชิบหายไม่ใช่คำหยาบชิบหายเสียแล้วดูก่อนว่ากะลิชิบหายเสียแล้วเข้าใจยังชิบหายก็แปลว่าเธอไม่ได้ดีแล้ว ต่อไปนี้ก็รู้จักแค่ภาษาบาลีนะครับเพราะนะพวกเราเล่นกันเละเลย เละเอาจริงๆอย่างยกไปดูคำแปลถามมันมาหาอยู่ถ้าก็รู้ ด่ากันเนี่ยอย่างที่ด่ากันสัตว์สัตว์สัตว์ สัตว์แปลว่ากระต่ายผู้น่ารักสัตว์น้อยลูกกระต่าย ต่อไปถ้าเกิดผัวด่าไม่ด่ายิ้มได้ไหมบอกโอ้ขอบใจขอบใจนะ ตาเธอดีฉันน่ารักขนาดนั้นเดี๋ยวงงเลยนะ บางทีเขาด่ากันว่าสัตว์เนี่ยถามคำหาดูนะ สัตว์แปลว่ากระต่ายผู้น่ารักกระต่ายน้อยตัวเล็กๆอ่ะ ต่อไปนี้เขาด่าอีสัตว์โกรธไหมโกรธไหมจ๊ะ เป็นไง ถ้าด่าอย่างนี้โกรธไหม เพราะเราเป็นอะไร หงส์ เป็นกระต่ายเป็นหงส์ไม่เห็นมีอะไรต้องน่ารักน่าดูแล้วน่ารักไปหมดแสดงว่าเขาตาถึง ต่อไปนี้นะ ต้องชื่นใจผัวเรานี่ตาดีเมียเราตาดีเห็นผัวเป็นกระต่ายน้อยเราก็โอ้ขอบใจขอบใจ แหมอยู่กันมาตั้งนานเธอเพิ่งจะตาดีเหรอ ฉันน่ารักมานานแล้ว ก็ว่าไป แต่ถ้าเขาด่าเราสัตว์นรกนี่เจ็บเลยนะ เพราะฉะนั้นขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะขอสาธุจ้ะ ก็เอาเป็นว่าภาระหน้าที่ขอฝาก
ไปยัง เอามาด้วยเผื่อด้วย
ข้างหลังเลยเอาเห็นทั้งตัวไหม